ดูนั่นแหละมันเป็นแฟนเรากอดเขาอยู่เทียงนาน้อยออดออดซ้ำอ้อยเต้นใจต่อยฟังเลยมันเจ็บมันปวดละแสนเห็นเขากอดแฟนของเราย้อยเอ่ยจูจีกันอยู่เทียงนาไม่อายน้ำตาฟ้าดินบางเลยเขาทำกันอย่างเปิดเผยเขาทำกันอย่างเปิดเผยน้อยใจจังเลยเจ็บเพราะเทียงนา แน่พี่จ๋าเขียนให้เขาเขาเศร้าเลยนะไปฟังเทียงหน้านางน้อยแห่งที่มาแห่งกงเห็นหน้าแห่งกงอยากยิ่งเพียงแหลมลองตั้งใจอยากสิลงให้ไปแต่ดินคนลงแค้นแฟนของน้องเขามีหักไหมนัดกันไปอยู่เทียงอีน้องลงให้เมื่อเห็น เสียให้น้องบูชาเจ็บอุราเช้าเย็นเสียให้น้องลงรักอายก็ไม่มองเห็นเกิดเป็นรักเอาเห็นก็ไม่เคยมาหอมเทียงหน้าน้อยทำตัวเจ็บแล้วไปตุ่มจนตรองย้อนให้ หอมเขาบนเทียงน้อยเทียงนาน้อยต่อยเจ็บก็เทียงนาน้อย อายนักน้อยอยู่เทียงนาน้อยเอาเพลงมานั่ง ดังสะดุดต่อตำเมื่อคุณพี่จิ้วจี้กับเขา คนเจ็บคงน้ำตาตกมันเป็นตัวเรา ดังแมงเงา นั่นต้อยกลางใจยืนร้องไห้คำอ่อนใจตนของเราสั่งโดนตอนฝนตกพรำพรำกำกำยังเขาคอย แน่ไอเอ่ยบ่เงยมองซอยมองซอยสินี้ก็ย้อนไปไม่รถน้องมานอนมองซอยตัวน้องยังเอาเสียแห้งเบาหลายเฮียสัญญาน้องบูชาคนดีบ่มองเห็นซ้ำเพราะบางชามันกลายเป็นของทุ่งเทียงละเคยรมรื่นนอนต้อยนอนตรงหลังตึกซองเขาไกลเพียงน้อยหลังตึกซองเขาไกลเพียงน้อยยังละไม่เขาน้อยต้องสารเจ็บหายสารเจ็บหายเจ็บหายเจ็บหาย ขอบคุณค่ะ
เรียนเชิญคณะกรรมการเช็คยอดเงินบริจาคหลังเวทีด้วยนะครับ เรียนเชิญคณะกรรมการเช็คยอดเงินบริจาคด้วย
วิวอนสิ่งบังเอิญมาตามสายลมโอ้ลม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 พระเจ้าหนาวมานี่นำพัดมาบาดใดน้ำตาไหลลงต้องบ่ตั้มสาวมุกดาหารหลงพม่านไอมาลวงคำตกปากของคนใจดำไอบ่จำคำเว้าแน่บ่ รอรอรอมองหาแลนหาบ่เห็นวิ่งวอนทางผ่านเห็นสองไม่เห็นใจหักคืนมา10 ปีลำสาวปีลำของคำว่าจาจำอยู่บ่ไผได้น้อไปเว้าสัญญาสาวมุกดาหารนังหาไอ้บ่มาอูมาโน โร ใจตั้งเลยแห่งขันฝังสัตว์ตั้งมันเทียงตรงใจตั้งเลยแห่งขันฝังสัตว์ตั้งมันเทียงคนเอียงมาถึงแล้วญาติไก่กับลำนี้ตัวน้องนี้ที่ทำเขาเจ้าคนเคยเบาดังเสียงแห่งลำทำเขาหน้าทำเขาทางป่าทำเขาหน้าทำเขาทางเขาทำเขาเจ้าว่ามีแฟนละบอและบ่มีแฟนสู่คนฝันวันมา น้องนี้ใจตรงผู้มาโนรงยังคอยมาน้องนี้ใจตรงผู้มาโนรงยังคอยมาหรือเห็นน้องไปดังพื้นผ้าสบายพื้นเก่าที่เคยห่มตุ้มทีแล้วอายก็ลืมไหล ลา บ่มาเห็นหน้าจอยบ่รู้ต้นข่อยในบ่นอคุณพี่สัญญาหน้าปูนาข้าองค์สีมุกดาหน้ามหามุนีกลับมาขอทำเด้อพี่สายลมตะละลีตะละลีลมพัดวีวีมาหนาวพี่แท้นอ ไอ้มาต่อใจนั่งลงไอ้มาต่อใจนั่งลงต่อต้องต่อต่อเราต้องต่อยต่อต้องต่อต่อเราต้องต่อยถ้าต่อยไอ้ต่อยเราหัวใจนั่งลงก็ลงที่ไส้ไม่ต้นไหลหน่วยต้องหัวใจให้นั่งขาดังลงขึ้นสูงขึ้นเป็นนางเฮียได้ยินเสียงของนางว่าอายไอ้เจ้าไม้โอ้ขึ้นมาบ้านเมืองมุกดาหารยังรอเด้อ น้องรอ เด้อ
เรียนเชิญคณะกรรมการด้วยนะครับเช็คยอดเงินบริจาคหลังเวทีด้วย แจ้งไปยังคณะกรรมการ
หัวใจทหารหรือเมียอยู่บ้านอายบ่ได้มานำผู้บ่าวเมียเพอเบาเด้อบ่าวเก่าสินอกใจเมียสาวเด้ออย่าทำมันสิเป็นเวรกรรมคนสิเว้านินทา รอสำใดน้องก็บ่เอาดอกก็ต้องมาหยอกอายมีพันยาอย่าสู้พวกเขาเมียอายสินำมาบ่เอาผัวไผให้เป็นเป้าสายตาเชิญอายไปนะ เด้อผู้บ่าวมีแฟนผู้บ่าวมีแฟนบ่เอาเด้ออายเอ้ย ปาเมียมาเลยปาเมียมาเลยอายใจบ่ใจบ่รักรักรอรอน้องละว่ามันเชยอย่ามาคบซ้อนมันบ่ดีอายเอ้ยแต่ใจอีหลีปาเมียพี่มาเลยสิทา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 เด้อเอ้ยเฝ้าไปปาเมียมา ขอเสียงคนโสดหน่อยจ้า เอ๊ะ ปาเมียมาเลยปาเมียมาเลยอายใจบ่ใจบ่รักรักรอรอน้องละ ว่ามันใจอย่ามาหงโดดมันบ่ดีอายเอ้ยอยากได้อีหลีฟ้าเมียพี่มาเลย สิทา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 ได้เอ้ยเป่าไปป่าเมียมา พี่จ๋าอย่าหาทำจังสี พี่จ๋าอย่าหาทำจังสี ฮักอีหลีบ่มีคนเว้าว่าแค่ป่าเมียมาอีหลีของอายใจแท้แม่นบ่นอให้ข้าเฮ็ดพอละคำขอเอาไว้ อายมีใจให้ทำตามที่ ป่าเมียมาเลยอย่ารอสาเฝ้าป่าเมียมา โลดเด้ออายเออ
ผู้หญิงคนไหนหนีผัวมาเที่ยวส่งเสียงหน่อยเลย ถ้าเป็นโสด ขออนุญาตแจ้งไปยังกรรมการเด้อครับเช็คยอดเงินบริจาคหลังเวทีนะเด้อเงินถ่ายอยู่
มาเด้อมานับเอาเด้อคันฮอดคอยนับเขาตลาดเที่ยงตับ
ว้าย มันบาป
ถวายบังคมเพคะเสด็จพี่
ความสุขจะไม่แก่เจ้าน้องลาปฐมมา
เพคะ
เป็นจังไหนแน่เดินทางเมื่อเป็นเมื่อในบ้า
ปทุมมาสุขสำบายดีเพคะเสด็จพี่
นี่ละล่ะพี่มีความจริงอย่างหนึ่งสิบอกกับเจ้าสะดอก
เรื่องอันใดเพคะ
นี่คืออาคีซึ่งเป็นมเหสีของพี่เองน้องลา
ฮะเสด็จพี่พี่เมียแล้ว
อาคีจ๋า
เพคะเสด็จพี่
ส่วนนี้คือปทุมมาของสวยๆงามๆที่พี่เอามาฝากมาตอนน้องจากป่าเด้
เสด็จพี่เสด็จพี่เอามาอย่างเพคะผู้ยิ่งน้องบ่อยากได้ในเวียงแต่ว่ามันหลายเพลงแล้วไปอย่างคือบอกผู้ชายมาพุ่นน่ะ
นะ โอ้ยผู้ชายเสียมาอย่างน้องเธอ
เอาเสด็จพี่ก็ยังเอาผู้หญิงมาได้เนาะไปอย่างส่งผู้ชายมาบ่ได้
เอา ผู้ยิ่งคนนี้พี่เอามานะพี่ตั้งใจว่า
ตั้งใจว่าอีหยังพิเศษตรงไหนเดี๋ยวนี้
เสียมาเป็นมเหสีของพี่อีกคนหนึ่งสดอก
ฮะ เสด็จพี่คือมาแบบนี้
สงสัยสิดีใจที่ไหนเฮ้ย
เสด็จพี่
ดีใจจนดัง
แล้วพอได้ฟังคำชายเว่า
ดีใจจนว่าล่ำ
พวกของนางมาบอกต่อ
ลืมใส่วิกครับ
สิมีเมียมาอยู่ไกลเข้มข้างอีกผู้สองและมาขัดใจอีน้องอย่าของไล่หนี้ไกลๆเออ แล้วพ่อปันไฟเผาสวงให้อีนางได้นอนกุมให้อีนางเอ้ยได้นอนกุม แม่น้อง
เอสีเพคะ
แม่น้องซอยแล้วเนี่ย ไปอย่างเสด็จพี่แค่กับเราแบบนี้แม่น้อง
เอสีเพคะเนื้อหัวเฮ็ดแบบนี้นะบ่นึกถึงเกใจเฮสี แม้แต่น้อยเดียวนะเพคะ
นั่นแหละ
ยอมบ่ได้เด็ดขาดเพคะเหสี
ถ้าจังไหนสนามแม่น้องสอนลิ้น
แต่ว่าตอนนี้นะเหสีต้องเอาน้ำคุณไว้ในน้ำใสไว้นอกนะเพคะ
แม่นแล้ว
ทำท่าดีใจย่อมนับไปก่อนเพคะจะแก่ที่
อาคี
แม่นไหมคะ
ยัง
อาคี
พี่แค่เสด็จพี่
โอ้คะแนนเข้ากันกับน้องปีนี่ปานพี่ปานคุยเนาะ
อันนี้ว่าอะไรคน
ปรึกษาอย่างกันนี่ให้กับน้องป่ายแล้วนี่
โอ้ยปรึกษากันว่าดีอกดีใจพี่คะพี่เห็นเสด็จพี่น่ะจะได้มีเมียใหม่เพิ่มอีกหนึ่งคนสนอกพี่คะ
เริ่มปิติในพระองค์เสด็จไปคะ
เสด็จพี่ แม่นไหมคะแต่ว่า
เนี่ย
พี่เสด็จพี่ยังไหวอยู่บ่พี่คะ
โอ้ยถ้าบอกเรื่องผู้หญิงผู้หญิงน่ะมาอีกจะขายจักจิบกับไว้อยู่นี่พี่น้อง
ตายแล้วเนี่ย ว้าย
เอา
เอาละ
โอ้
โอ้ย
ดู
โจ้ยงานนั้นกับย่ำนั้นรถ
stop you stop stop
ทำไม
understand โอ้
โอ้ย
เป็นหยังเราเนี่ยเป็นหยังหลายบ่เดี๋ยวนี้
มันเป็นไปบ่ได้เด้ที่ไปนั่งขากล้วยห่างสั่นเนี่ย
แต่นั่งยังสิแล้วมันเป็นหยัง
เป็นหยัง
พระมเหสีนั่งขากล้วยหาง
เป็นหยัง
มันสิหีเบี้ยว
โอ้ย โอ้ยมันก็บอกโพดนอเบอร์
ตายเลย ก็สั่นเปียวปืนมาได้อีวะ
เอาปืนมายังไงเนี่ย
สิมาจดมันเห็นเนี่ย
โอ้ยอันนี้ก็ได้เนาะ
ไม่ได้ใส่งานเทียได้สูงแล้วสวนแล้ว
ใส่อยู่ ห่วยนะ
เชียดให้ผัวจะได้สิยิ่งหีถิ่มมัน
เอาละเสนามาทั้งหลายเอ้ย
ครับผม
ทำจังไง
นับตั้งแต่แบบนี้เป็นต้นไป
ไม่ได้
ถ้าสิเขาแต่งตั้งอาคีขึ้นเป็นมเหสีเอก
ยังอีกแล้ว
ส่วนน้องปทุมมาคนสวยให้ขึ้นเป็นมเหสีรองให้พวกเจ้าทุกคนอย่าปฏิบัติรับใส่ปทุมมาเป็นอย่างดีเข้าใจบ่โดยเฉพาะน้องปี
พระราช
รับด้วยกล่าวไปคะพระองค์
เสด็จพี่กษัตริย์
นะ
ม่อมฉันกับแม่น้องนี่ขอดูแลเองเดี๋ยวพ่อพี่คะย่ามเสด็จพี่พยูนเสด็จพี่บ่ต้องห่วงดูแลเป็นอย่างดีรินบ่อยตายไร้บ่อยต่อไม่ได้เสด็จ
แม่แล้วไปคะ
โอ้ยได้ยินเจนี่กันดีกัน
ถ้าเป็นเช่นนั้นก็ขอเชิญชุนพระมหาหีขึ้นสู่
โอ้ย
เป้ายังกระไดเนาะกันที่มาหามันก็ยิ่งไงมันก็ย่างย่างแต่เนาะมาหามก็ยิ่งไงเด้
ไอ้
โอนตูนโอนตูนไป
โอ้ย
โอ้ปู
ไม่ยังเรา
ปะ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 
องค์ลงอีกแล้วบ่
ว้าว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 
เป็นหยัง
จริงๆเลย อะไร มานางเฮี้ยงกันซอยลอยอยู่
ทำไม
ว่าเป็นถาดสื่อไหมวะ
มันเป็นหาแนว
พระองค์
เออ
โอ้โห ท่วงโดนเลยเหลี่ยมยำยำอยู่สมซะเหลือเกินนี่นะเขาว่าขุนหันเห่าข้องเมื่อแก่เมืองหุงขุนขี่ยันข้องมันโอ้โหเรื่อง สมศักดิ์เสียงเป็นศักดิ์ศรี
ใจเย็นๆใจเย็นๆค่อยเบา
ทั้งฝ่าวทั้งลืมใส่วิกแม่นี่ก็ได้
สมมติคือเจ้าสาวหัวโปก
สิว่ากระเทยหัวโปกว่าตกเข้าไป
โอ้ย
ได้
บางอาจเยี่ยมาที่พี่บ้าลงไปเลย
อย่ามาสี่หาความฉัน
พ่อโผล่ลงไปเลย
ทหาร มาเอาพระมเหสีไปประหารชีวิตเดี๋ยวนี้
โอ้ย
พี่พ่อจะไป
พระองค์เอ๋ย
สิว่ายังกับว่าพอ
จะสวนดูอะไรไม่มาหลง พระองค์เอ๋ยพระองค์ยังขาดอยู่สิ่งหนึ่งนะพระเจ้าค่ะ
ขาที่ยังเราเนี่ย
สิ่งที่หม่อมฉันกับบาหลอดได้กันนะ พระโอรสกับพระธิดาจะได้ใช่ไหมอมาตย์หลอด
โอ้
ใช่หรอ จริงๆด้วย เราได้กันอยู่ดิ
เพียงคนที่10เสียมันว่า
เราก็ยังหายใจอยู่เลยคอลอยอยู่
มัดมือโชว์กันคักเนาะ กะขาดอยู่ล่ะ
ต้องสืบรอยแท้ได้ถ้าเจ้าของไต่ที่มือคือจะไหน
โอ้ย
หาสามหาแซงกันหลายคนไม่ได้ตายอยู่
จะเป็นเถียงคนสั่ง
เบิ่งไงแต่ละมือแต่ละเว้นนี่พาเสด็จพี่อยู่เวียงอยู่ว่างจะเกียบอกพูดบุญพระเสด็จพี่ออกไปหาแลนใหม่พุ่นน่ะ
แรงมาจากอีเบิร์ดวันนี้ไปหาชมนกชมไม้
ชมน้องชมใหม่แลนใหม่
ว่าได้แล่นนี่แหละย่างเอา
เอาละขันสันเบิร์ดสาวพวกเจ้าสองคนเฝ้าเต็มสิ่งเต็มของเดี๋ยวพี่สิพาเฮ็ดพิธีสู่ขวัญบนจากองค์อินได้น้องลาเด้อ
นี่อันนี้เจ้าของมาเจียวไปพญาอินเชิงแท่นมาเลย
เอา
เอาพ่อเป็นยังไง
โอ้ย
โอ้ย
มันละยานตาชุดมันเปลี่ยน
อีผมมีแนวสิปล่อยมึงเอ้ย ไม่ไงล่ะไม่ไงล่ะพ่อ ใส่สุดขึ้นมาแบบนั้นสุดลาตีสุดแต่งงานตั้งแต่40 ปีขึ้นหลังหุ่นหัวมันพอใส่แบบที่นี่มันลืม กูตัดสินใจแล้วกูมีอยากจะกูสิปล่อยยังไงดี
โอ้ยเสด็จพี่
จ้า
กษัตริย์น้องขออนุญาตไปเตรียมสิ่งเตรียมของกันนะพี่คะตามไปน้องแกสีอยู่หล่นไหล บ่ไม่สุดสีม่วง ศูนย์ ใต้เขา โอ้ยไต่เขากันไต่เขากันอย่าเฝ้า
เต้นมวนๆให้พี่น้องฟังไป
เออดังให้ติ๊กต็อกบอกคักมุ่นลุยปุยบันเทิงศิลป์
เต้ยเขาวะเจ๊
ไต่เขา